สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เธอสิพาเข้าครัวจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวเปิดผูกผูกไอ้ผ้ากันเปื้อนแป๊บหนึ่ง เธอสิพาไปเฮ็ดขนมจีนจ้ามื้อนี้วันเสาร์เด้อเพื่อนๆเด้อ ไปบ่ต้องเบิ่งหน้าเสิร์ชดอก เพราะว่าหน้าเสิร์ชมันบ่เป็นตาเบิ่งดอกมันเมื่อยจ้าช่วงนี้ เบิ่งกับข้าวดีกว่าเนาะ ไปจ้า เสิร์ชกำลังเลือกหม้อจ้าเพื่อนๆ เสิร์ชบ่รู้จักว่าสิเอาใบใดดีเพราะว่า มันมีหลายรุ่นเนาะเสิร์ชคิดว่าเสิร์ชสิบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดไอ้บ่เฮ็ดหลายดอก เพราะฉะนั้นเสิร์ชก็บ่ต้องเอาบ่จำเป็นต้องเอาหน่วยใหญ่เนาะ อันนี้ก็ใหญ่โพดจ้า สำหรับที่สิ สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีน สิว่าหน่วยนี้กำลังพอดีเลยสำหรับขนมจีนสองคาบเนาะ เอ้ยสำหรับน้ำยาขนมจีนสองคาบ อันนี้ก็สิลวกเส้นจ้าเดี๋ยวสิเอาน้ำมาใส่ นั่นเสือเปิดวิดีโอบ่ล่ะเพื่อนๆ อันนี้สิลวกขนมจีนจ้า สิเก็บของไว้นี่ก่อน เสือก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆเครื่องสมุนไพรเสือที่เสือสิตำใส่ไอ้น้ำยาขนมจีน ก็สิมีแต่ไอ้หอมแดงจ้าแล้วก็พริกแห้ง ไอ้ใบมะกรูด เสือบ่มีกระชายเด้อเสือบ่กินกระชายโดนแล้วจ้ามันเบิดเนาะเสือก็เลยบ่ซื้อมาจักเที่ยเพื่อนๆเพราะว่าเสือคิดว่าบ่มีก็แซ่บได้คือกันจ้า เดี๋ยวเสือตำ ไอ้นี่แป๊บนึงเพื่อนๆ ตำพริกกับหอมใส่กัน เป็นตาเผ็ดแท้น้อเนาะ เสือสิบ่เฮ็ดหลายอะนะ เดี๋ยวมันสิกินบ่ได้ เสือบ่ตำแหลกดอกเพื่อนๆตำพอเป็นพิธีจักหน่อยเพราะมัน เพราะมันบุบจักหน่อย เสือก็สิเอาปลากระป๋องมาตำใส่บัดนี้ เดี๋ยวเสือเอาผ้าออกก่อนเพราะว่าเสือย้านปลากระป๋องมันเหี่ยใส่เพื่อนๆ เสือใส่ทูน่าจ้ะ เดี๋ยวเสือเทน้ำทิ้งแป๊บนึง เสือเทน้ำทิ้งแล้วเสือก็สิเทลงใส่ ครกเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสากออกก่อนเคี่ยง ทูน่าเนี่ยเสือเอาแบบมีน้ำมัน เอ้น้ำมันน้ำมันเออยู่ในไอ้ทูน่านิดนึงจ้ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้รสชาติ กลมกล่อมขึ้นเนาะ โอ้ยสิบ่ล้นอีกแล้วเพื่อนๆ เสือว่าตำให้มันแหลกดอกเพื่อนๆตำพออันนั้นจักหน่อยจ้า ลูกชายหิวข้าวลูกชายนะ โอ้ยล้นครกเลยเพื่อนๆใครเนี่ยเอาครกตำบักหุ่งมาเฮ็ดใส่ซะเนาะ พอแล้วจ้า เอาไปเทใส่หม้อบาดนี้ น้ำเสือกำลังร้อนเพื่อนๆ เสือก็สิเทลงเลยบาดนี้ สูตรของเสิร์ชนี่ เลียมือพุ่นเด้เพื่อนๆเสิร์ชได้เลียเลียของเสิร์ชเองจ้า <laughs> ผู้อื่นบ่แซ่บก็สร้างเสิร์ชแซ่บของเสิร์ช เลียจนบ่ได้ล้างมือเพื่อนๆเอ้ยเฮ็ดขนมจีนบัดใดแซ่บบัดนั้น แต่ว่าเป็นจั่งใดเสิร์ชนี่ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บลูกชายว่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเสิร์ชสิเอา น้ำมาใส่นี่จ้าล้างโคกน้ำล้างโคกมันแซ่บดีเพื่อนๆ อันนี้สิต้มขนมจีนแล้วจ้าเดี๋ยวให้มันร้อนคักๆก่อน เสร็จก็สิต้มไว้นี่จัก สี่ห้านาทีเพื่อนๆจั่งสิมาปรุงจ้า ปิดไว้จั่งร้อนเร็วจั่งบ่เปลืองไฟ เพื่อนๆเบิ่งแหน่ลืมใส่ใบบักกูด เอาไว้แล้วจัดเรียบร้อยแล้วยังลืมอยู่เบิ่งสมองเด้อ ใส่ละเกลือจ้าเกลือเกลือจักหน่อยเพื่อนๆมันจั่งบ่เปลืองปลาแดกเฮา มันจั่งบ่เปลืองปลาแดกปลาร้าใส่ลงไป ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้าเพื่อนๆป๊าดเบิ่งแหน่ฝีมือลูกชายเสิร์ช จะบอกว่านี่ว่า กระปุกน้ำตาลมาดามเนี่ย ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้า มันจั่งหวาน กลืนง่ายเพื่อนๆรสชาติหวานๆนิดนึงปะแล่มปะแล่ม กลืนคล่องกลืนสะดวกจ้า มีหยังอีกบัดนี้ เอ่อปลาร้ามาเบิ่งปลาร้าเสิร์ชสิให้เบิ่งของดี นี่คือปลาร้าเพื่อนๆ ปลาร้าปลากระดี เสิร์ชเอามาจากเมืองไทยบางสามปีแบบบางสองปีบางหัน มีอยู่นี่ประมาณแปดเก้าตัวจ้า เก็บไว้บ่ยอมกินเพื่อนๆเห็นบ่ ปลากระดีอีแม่เฮ็ดให้เพื่อนๆยายหมาเฮ็ดปลาแดกแซ่บแซ่บ บ่กล้ากินของแม่เบิดเพื่อนๆเอาไว้ถ้าเบิ่งต่างหน้า ต่างหน้าแม่ว่าแม่เฮ็ดให้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ ลูกสิมา ไอ้ต้มใส่ขนมจีนตัวหนึ่งได้แม่เอ้ยเห็นบ่น้อเห็นคลิปลูกบ่น้อ มาเบิ่งเพื่อนๆ นี่ก็คือ เนี่ย ปลาแดกตอนหนึ่งเสร็จยอมกินเพิ่นเพิ่นสิย้านมันเบิดปลาแดกเสิร์ช ปลาแดกที่แม่เฮ็ดให้ เอาตอนเดียวเด้อแม่เด้อ <laughs> เอา ทัพพีก็มีอยู่ โอ้ย ตะกี้ก็บ่ไอ้อันนั้นเนาะ บ่เฮ็ดตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนาะเสิร์ชก็ได้ บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเพื่อนๆปลาร้าตอน มันเลยบ่ชินจ้า เดี๋ยวลวกให้มัน ละลายไปในน้ำก่อน เห็นบ่ อืมมีแต่ก้างเพื่อนๆบาดนี้ พอได้กินจักหน่อยจ้าใส่หลายบ่ได้เพื่อนๆงบมันน้อย สูตรนี้กินได้แต่เสิร์ชกับลูกชายสองคนเท่านั้นเด้ <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่าสูตรเลียมือเพื่อนๆ ไว้นี่ล่ะ ผงชูรสเพื่อนๆผงชูรสก็ใส่นิดนึงจ้า โอ้ยหม้ออันนี้ก็ฟดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเสิร์ชเอาขนมจีนมาใส่ ใส่ละขนมจีนเสิร์ชก็ได้โอ้ย เฮ็ดสองมัดเท่านั้นล่ะจ้า โอ้ยอิ่มก็เซาเฮ็ดแนวใหม่กินบาดนี้ ขนมจีนประเทศอีหยังบุบ่รู้จักบ่จีนกับญี่ปุ่นนี่ล่ะบ่รู้จักไอ้ภาษา ภาษาอีหยังบุนี่ที่เขาเขียนไว้ มันต้มสุกแล้วเพื่อนๆบ่เปลืองไฟ โอ้ โอ้เสร็จปิดอันนี้ดอก ใส่ละ เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อน อ่ะก็จังมาเบิ่งกันเพื่อนๆเวลามันสุกแล้ว ใส่น้ำปลาก่อนเพื่อนๆสิบ่ตวงเด้อตามความรู้สึกจ้า หลังจากนั้นซิมเบิ่งบ่พอก็จั่งเอาใส่อีกเนาะ ป๊าดเพื่อนๆหม้อเสิร์ชฟดบวกๆอยู่ แล้วจักหน่อยจะสิไปเอาต้นหอมมาใส่เพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เส้น เส้นเสร็จก็สุกเรียบร้อยแล้วไปะเอาเส้นไปล้างจ้าบัดนี้ เนี่ยสำหรับสองคนเพื่อนๆ กินซ้ำนี่ละจ้ามื้อนี้ มื้อแลงกินแนวใหม่ เสร็จก็จะเอาอันนี้ตั้งไว้ก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะไปเอาหม้อไอ้ขนมจีนเถอประเทศจ้า หม้ออันนี้ฮ้อนๆเด้อเพื่อนๆหูมัน ผู้ใดมีหม้อแบบนี้ต้องระวังเด้อจ้า
Esse ich später nochmal.
อย่า หัวเสือเพื่อนๆเว้ากับเมีย เสือซิมแล้วเพื่อนๆมันได้ที่แล้วจ้า เดี๋ยวก็สิเอา ต้นหอมใส่ ต้นหอมเนี่ยมันของเสิร์ชเอเสิร์ชกินเบิดแล้วเนาะเสิร์ชได้ซื้อมาจากลีเดอร์จ้า ต้นหอมใส่แล้วก็ถือว่าเสร็จพิธีเพื่อนๆกินได้เลยบาดนี้ ขาดแต่ตีนไก่เพื่อนๆบ่อยากพาก ตีนไก่สามกิโลกินได้แค่สิบมื้อจ้า เมื่อวานนี้ก็ไปอาเซียช็อปอยู่เดะ แต่ว่าไปซื้อตั้งแต่แนวอื่นเพื่อนๆเอ๊ะบ่แม่นไปอาเซียช็อปไปในเมือง ผ่านอาเซียช็อปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อตีนไก่มาเพราะขี้คร้านหิ้วเพื่อนๆคิดว่าสิไปมื้อรุ่นเอารถเอารถไปแล้วก็ไปซื้อเอาหลายๆจ้ะ เลยบ่ได้ซื้อมาเมื่อวานนี้ กินไปสำหรับเพื่อนๆเนาะบ่มีก็บ่เป็นหยังจ้าแซ่บคือเก่า มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะเพื่อนๆบาดนี้ มาเพื่อนๆบัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆสำเร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่สิกินแล้วบัดนี้ บัดนี้แล้วลูกชายสิจะได้เลียมืออีก เสิร์ชงืดอยู่ลูกชายสิกินของผู้อื่นบ่ได้แหม กินได้ตั้งแต่ฝีมือแม่ อันนี้ก้างปลาแดกยายไหมจ้าเห็นแล้วคิดฮอดแม่คือเก่าหั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีน มีซ้ำนี่แหละเพื่อนๆขนมจีน กินเบิดแล้วก็กินแนวใหม่คือเสิร์ชบอกเนาะ ต่อไปก็สิไปล้างครัวจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วก็สิไปนั่งกินดีๆเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เสือก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า